ตัว Hinge Long นะคะ อุปกรณ์ใส่หัวเข่าชนิดยาวตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่4เส้น 2เส้นอยู่บนเหนือหัวเข่า อีก2เส้นอยู่ใต้หัวเข่า หัวเข่าจะโผล่ตรงกลางนะคะ วิธีใส่เราถอด Velcro ออกมาก่อน แล้วก็ใส่หัวเข่าโดยการให้ Velcro อยู่ด้านหน้านะคะ จะได้ใส่ง่ายขึ้น ตัว Velcro ก็ใส่เข้าไปง่ายๆ ตรงช่องที่มีห่วงอยู่ ก็แปะให้มันกระชับทั้ง4เส้นนะคะเหมือนกัน ด้านข้างจะมีเหล็กสองข้าง ซึ่งจะเป็นเหล็กที่ปรับองศา คุณหมอจะปรับให้นะคะตัวนี้ มีทั้งสองข้างเหมือนกัน เมื่อใส่เสร็จลักษณะจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ค่ะ หัวเข่าโผล่ตรงกลางแล้วมีเหล็กสองข้าง ในกรณีที่ต้นขาใหญ่นะคะ ใส่ไม่ได้แล้วก็สามารถจะ ใช้ตัวแพทย์ต่อ ตัวแพทย์ต่อลักษณะจะเป็นตัวแพทย์ต่อนะคะ ซึ่งจะเป็นขน กับเป็นหนามอยู่ด้านหลัง เวลาใส่แล้วก็สามารถเอาหนาม ด้านนี้เป็นหนามติดขน เสร็จแล้วก็ เอาขนมาให้หนามติดอีกทีนึง ก็จะขยายต้นขาได้ ทั้ง4เส้น เส้นไหนที่ใส่ไม่ได้แล้วก็ขยายได้เหมือนกันนะคะ